อ่ะสวัสดี วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อยู่กับเจ๊เบิ้ม⚽Merseysideนะ เจ๊เบิ้มเนี่ยยกมาให้เนี่ยคือจะเป็นทางด้านกัสโซเซเรียอาอิตาลีก็จะเป็นทางด้านนาโปลีเจอกับทางด้านกายาลี แล้วก็จะเป็นทางด้านโคโมเนี่ยเจอกับทางด้านอินเตอร์มิลาน แล้วก็จะยกมาอีกคู่ก็จะเป็นทางด้านลาลิกาสเปนก็จะเป็นทางด้านเรอัลเบติสเนี่ยเจอกับทางด้านบาเลนเซีย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันดีกว่านะ วันนี้เนี่ยทางด้านนาโปลีเนี่ย เปิดบ้านมาเจอกับทางด้านกายาลีเนี่ยเริ่มเตะกันเวลาตอน ตีหนึ่งสี่สิบห้าเนาะ ไปดูตารางคะแนนกันบ้าง นะไปดูทางด้านนาโปลีก่อนละกันนาโปลีเนี่ยแข่งไปสามสิบเจ็ดนัดเนี่ยชนะไป ยี่สิบสามเสมอไป สิบแล้วก็แพ้ไปสี่ได้ห้าสิบเจ็ดเสียยี่สิบเจ็ดนะมีอยู่เจ็ดสิบเก้าแต้มอยู่ที่อันดับที่หนึ่งของตารางเลยส่วนทางด้านกายารีเนี่ยแข่งไปสามสิบเจ็ดนัดเช่นเดียวกันนะมีชนะไปเก้าเสมอไปเก้าแพ้ไปสิบเก้าเลยได้สี่สิบเสียห้าสิบสี่มีอยู่สามสิบหกแต้มอยู่ที่อันดับที่สิบสี่ของตารางนั่นเอง ถ้าดูจาก Head to Head สิบนัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยทางด้านนาโปลีเนี่ยเอาชนะไปได้หกครั้งเสมอไปสามครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งถ้าโดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยทางด้านกายารีเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านนาโปลีไปเนี่ยศูนย์ประตูต่อสี่เลยทีเดียว นะ ไปดูผลงาน ห้านัดหลังสุดกันบ้างไปดูทางด้านนาโปลีก่อนละกันนาโปลีเนี่ยผลงานการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยเพราะว่าชนะไปสามเสมอไปสองโดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยเสมอทางด้านปาม่าไปเนี่ยศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านกายารีเองเนี่ย ผลงานการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสามโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหเอาชนะทางด้านเวเนเซียไปได้เนี่ยสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว นะ อ่ะวันนี้ตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยทางด้านนาโปลีเนี่ยวันนี้ตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บก็จะเป็นทางด้านเอ่ออันโตนิโอคอนเต้แล้วก็จะเป็นทางด้านอเล็กซานโดบูจาโนฮวนเซซุนสตานิกลาฟ โลบอกกานะวันนี้ทางด้านนาโปลีเนี่ยจัดทัพมาในระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเลยที่จะมาวันนี้ก็จะเป็นทางด้านบิลลี่กิลมัวนะส่วนทางด้านกายารีเนี่ยวันนี้ตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็นทางด้านฟอริเนสโกมันซิโด ลู ลูวูมโบนะซึ่งวันนี้กายารีเนี่ยจัดทัพมาในระบบ สาม ห้า สอง ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆวันนี้ก็จะเป็นทางด้านจาลุก้าเกตาโนนั่นเอง นะ คู่นี้เนี่ยถ้าเราดูจากเจ้าถิ่นเนี่ยนาโปลีเนี่ยโอ้โหพวกเขาเนี่ยการันตีการคว้าแชมป์ไปแล้วในเกมล่าสุดนะแต่ดันพลาดท่าเสมอปาม่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้ต้องมาลุ้นกันในเกมนัดสุดท้ายแมตช์นี้ไม่มีอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยโอ้โหคอยกระตุ้นข้างสนามอีกด้วยเนี่ยเพราะว่าติดโทษแบนโดยโจทย์เดียวของพวกเขาคือต้องคว้าชัยชนะให้ได้เท่านั้นนะถึงจะได้ไปโอ้โห ได้แชมป์ไปเลทราคาเนี่ยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยอย่างนาโปลีเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้สองลูกเนี่ยเรารู้สึกว่าวันนี้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะอยู่ฝ่ายต่อเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะ นะเพราะว่าอะไรเกมนี้เนี่ยนาโปลีเล่นในบ้านและถ้าพวกเขาเอาชนะได้เนี่ยโอ้โหได้แชมป์แน่นอนเพราะว่าแฟนบอลเนี่ยจะเข้ามาเชียร์กันจนล้นสนามแน่นอนทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความฮึกเหิมแบบสุดๆแน่นอนมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยเดินเครื่องไล่บทขยี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนวันนี้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะคู่เนี้ยขอมองว่าทางด้านนาโปลีเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์และได้รับทรัพย์แน่นอนวันนี้ถ้ากดนาโปลีไปมีเฮแน่นอนจัดไป อ่ะไปดูคู่ต่อไปกันบ้างนะคู่ที่สองวันนี้ทางด้านโคโมเนี่ยโอ้โห เปิดบ้านมาเจอกับอินเตอร์มิลานเลยวันนี้โดยที่อินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้ครึ่งควบลูกเริ่มเตะกันเวลาตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะคู่นี้ไปดูตารางคะแนนกันบ้างคู่นี้นะทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคโมเนี่ย แข่งไปสามสิบเจ็ดนัดเนี่ยชนะไปสิบสามเสมอไปสิบแพ้ไปสิบสี่เลยได้สี่สิบเก้าเสียห้าสิบนะมีอยู่สี่สิบเก้าแต้มอยู่ที่อันดับที่สิบของตารางส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยแข่งไปสามสิบเจ็ดนัดเนี่ยชนะไปยี่สิบสามเลยเสมอไปเก้าแล้วก็แพ้ไปห้าได้เจ็ดสิบเจ็ดเสียสามสิบห้ามีอยู่เจ็ดสิบแปดคะแนนอยู่ที่อันดับที่สองของตาราง นะ Head to Head เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหเอาแค่สองนัดหลังเมื่อปีสองพันสิบสองกับปีสองพันยี่สิบสี่ก่อนก็จะเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยเอาชนะได้ถึงสองนัดเลยโดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยอินเตอร์มิลานเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะสองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว นะไปดู ผลงานห้านัดหลังสุดกันบ้างทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคโมเนี่ยผลงานการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่ง โดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยโอ้โหไปเสมอทางด้านเวโรนาไปเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองส่วนทางด้าน อินเตอร์มิลานเนี่ยผลงานการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเสมอไปสามโดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยเอาชนะ เสมอทางด้านอินเตอร์เสมอทางด้านลาซิโอไปเนี่ยสองประตูต่อสองนั่นเอง นะ คู่นี้นี่ถ้าดูจาก สภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะอ่ะทางด้านโคโมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยวันนี้เนี่ยโอ้โหผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยถือว่าเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็มีผู้เล่นติดโทษแบนเนี่ยยืนหนึ่งตัวก็จะเป็นทางด้าน เอโดอาโด โกลนาดิก้านะส่วนตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็นทางด้านอันแปรโต คอนเซนาเซกิโรเบโต อัสซานติเยานะแล้ววันนี้เนี่ยทางด้านเอ่อ อินเตอร์มิลานเนี่ยวันนี้มีผู้เล่น ได้รับบาดเจ็บเนี่ยอยู่หนึ่งคนก็จะเป็นทางด้าน แบงยาแมงปาวา นะคู่นี้ วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทางด้านโคโมเนี่ยจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเลยที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นทางด้าน แม็กซองกาเกเลสนะส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยวันนี้จัดทัพมาในระบบ สาม ห้า สอง ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเลยก็จะเป็นทางด้านเฟเดริโก ดิมาโกนั่นเอง นะ คู่นี้เนี่ยถ้าให้พูดถึงเนี่ยโอ้โหเจ้าถิ่นอย่างโคโมเนี่ยเครื่องมาแรงในช่วงปลายฤดูกาลเสียเสียอย่างนั้นนะพี่นะเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเกมนี้นัดปิดฤดูกาลเนี่ยต้องเจอกับทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยทีมแกร่งเนี่ยลุ้นถ้วยในแชมป์เซเรียอาเนี่ยอยู่ด้วยบอกเลยว่าเจ้าเจ้าบ้านอย่างโคโมเนี่ยถึงว่าเจอศึกหนักอย่างแน่นอนเพราะว่าโดยฝั่งทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยโอ้โหพวกเขาเนี่ยต้องการชนะสถานเดียวเพื่อให้ไป ลุ้นกับนาโปลี เพราะว่าไม่ชนะคู่แข่งอีกด้วยเนี่ยโอ้โหซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยโอ้โหแซง นะถ้าถ้าทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยเอาชนะได้เนี่ย แต้มเนี่ยอาจจะแซงนาโปลี นะแต่ถ้านาโปลีชนะวันนี้โอ้โหนาโปนาโปลีเนี่ยคือยืนหิ้งไปละนะแต่ถ้าวันนี้อินเตอร์มิลานเอาชนะได้แต่นาโปลีวันนี้ถ้านาโปลีวันนี้ไม่ชนะเนี่ยก็คือว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเลยนะก็คว้าแชมป์ไปเลยเนาะวันนี้เราเลยมองว่า rate ราคาเนี่ยอินเตอร์มิลานเนี่ยจัดมาให้เนี่ยที่ครึ่งควบลูกเนี่ยมองแล้วไม่ได้แพงอะไรมากนักถ้าจะใส่เนี่ยใส่อินเตอร์มิลานได้เต็มที่เลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยอยากจะเป็นแชมป์เนี่ยโอ้โหโอกาสมีสูง นะโอกาสมีสูงจัดไปได้เลยวันนี้นะจัดไปที่อินเตอร์มิลาน อ่ะต่อกันด้วยคู่ที่สามของวันนี้เลยนะวันนี้เนี่ยทางด้านลาลิก้าสเปนเนี่ยเรอัลเบติสเนี่ยเปิดบ้านมาเจอกับบาเลนเซียนะเตะกันที่เวลาตอนตีสองเนาะคู่นี้ ไปดูตารางคะแนนกันก่อนนะคู่นี้เนี่ยทางด้านเรอัลเบติสเนี่ยแข่งไป สามสิบเจ็ด นัดเนี่ยชนะไป สิบหก เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป สิบ ได้ ห้าสิบหก เสียไป สี่สิบเก้า มีอยู่ ห้าสิบเก้า แต้มอยู่ที่อันดับที่ หก ของตาราง ส่วนวันนี้เนี่ยเจอกับทางด้านบาเลนเซียเนี่ยโอ้โห แข่งไป สามสิบเจ็ด นัดเนี่ยชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสี่ ได้ สี่สิบสาม เสีย ห้าสิบสาม มีอยู่ สี่สิบห้า แต้ม อยู่ที่อันดับที่ สิบสอง ของตารางนะ ไปดู Head to Head สิบ นัดหลังสุดกันบ้างนะ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบติสเนี่ย ชนะไป ห้า เสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง นะ โดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นทางด้านบาเลนเซียเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเบติสไปได้เนี่ย สี่ ประตูต่อ สอง เนาะ ไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดกันบ้าง ไปดูทางด้านเจ้าบ้านก่อนละกัน เจ้าบ้านอย่างเบติสเนี่ยผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป หนึ่ง เสมอไป สี่ เสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทางด้านแอสมาดริดไปเนี่ย หนึ่ง ประตูต่อ สี่ เลย ส่วนทางด้านบาเลนเซียเนี่ย ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง โดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยแพ้ทางด้านบินเบาไปเนี่ย ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นั่นเอง สภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ทางด้านตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยของเบติสเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าถือว่ายาวเป็นหางว่าวเลยก็ว่าได้ เพราะว่าวันนี้ตัวที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็นทางด้านดิเอนโก ยอเลนเต้ มาร์คโลกา เอนเตอร์ เบเยลิน ซิมี่ อาริ อาบิลา อาบิลา นะ ซึ่ง ทางด้านบาเลนเซียเนี่ยถามว่าตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บมีไหมมีนะ แต่ไม่ได้เยอะเท่า เออเบติสสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บของบาเลนเซียเนี่ยก็จะเป็นทางด้านอันเดรม อันไมดา เทียนลี่ กอเลอา ดริม ดิมรี ฟูกิเย่นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยทางด้าน เบติสเนี่ยจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน จิโอวานนี่ โลเซลโซ นะ ส่วนทางด้านบาเลนเซียเนี่ยจัดทัพมาในระบบ สี่ สี่ สอง ซึ่งตัวหลักๆเลยก็จะเป็นทางด้านอีวานไคเม่นั่นเอง นะคู่นี้เนี่ยถือว่าน่าจะเชียร์สนุกแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคิดว่าวันนี้เบติสเนี่ยไม่น่าจะเน้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าเบติสเนี่ยน่าจะไปรอลุ้นแชมป์กับเชลซี น่าจะเก็บตัวหลักๆไว้เนี่ย โอ้โห ไปลุ้นแชมป์กับเชลซีมากกว่า เพราะว่าบาเลนเซียเนี่ยไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้ว จึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้เล่นแบบไม่คิดอะไรมาก แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเล่นได้ตามฟอร์มเนี่ยก็น่าจะสู้ได้ เพราะว่าเบติสเจ้าบ้านเองเนี่ยโอ้โห มีคิวลงเตะกับ นั่นแหละนะอยู่กลางสัปดาห์ก็คือเตะกับทางด้าน เชลซีเนาะก็วันนี้เราเลยมองว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะคู่นี้ขอลองไปที่บาเลนเซียละกันนะถ้าอยากจะเล่นไว้เนี่ยหรือว่าเล่นไว้ที่สกอร์สูงได้เลยคู่นี้จัดกันไปได้เลยอีกคู่นึงถือว่าน่าจะสนุกนะ